สวัสดีครับ พบกับทีมงานโชคเหลืองวิไลแมคโครนะครับ คลิปนี้พามาดูหน้างานลูกค้าที่จังหวัดนครราชสีมานะครับ อยู่ที่ตำบลหมู่ศรีพื้นที่ลูกค้านะครับ ทั้งหมดประมาณ สอง ไร่นะครับ ลูกค้าต้องการปลูกบ้านนะครับ บริเวณตรงกลางนะครับ แล้วก็ด้านหลังที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นพื้นที่ในการจัดสวนนะครับ เพื่อที่จะทำการยกปั้นให้เป็นภูเขาแล้วลูกค้าจะทำการปลูกหญ้าปลูกต้นไม้นะครับเนื่องด้วยบริเวณด้านหลังของพื้นที่เนี่ยมีการสร้างรีสอร์ทขึ้นมานะครับ ลูกค้าไม่ต้องการเห็นหลังคารีสอร์ทนะครับ เขาก็เลยให้คนออกแบบทำเป็นเนินขึ้นมา เพื่อที่จะปลูกต้นไม้แล้วก็ทำเป็นระแนงบังสายตาในเรื่องของหลังคารีสอร์ทนะครับ วันนี้เราก็เลยได้เข้ามาทำการปรับแต่งให้ลูกค้าดินที่นี่นะครับ ลูกค้าทำการซื้อหน้าดินเข้ามานะครับพอลูกค้าซื้อหน้าดินเข้ามาแล้วก็ทำการออกแบบให้เป็น step ภูเขาเป็นชั้นๆ เริ่มกันตั้งแต่ชั้นแรกก่อนเลยนะครับ ชั้นแรกเนี่ยเรายกระดับขึ้นมาอยู่ที่ความสูงประมาณ หกสิบเซนติเมตรนะครับ หกสิบเซนติเมตร แล้วก็ตรงนี้ออกแบบให้เป็นขั้นบันไดนะครับ เป็นขั้นบันไดขึ้นมาแบบนี้นะครับ ชั้นแรกขึ้นมา หกสิบเซนติเมตร หลังจากนั้นตรงนี้เราทำชานพักกว้างประมาณ สี่สิบเซนติเมตรนะครับ เป็นชานพักสำหรับให้คนสามารถขึ้นมาตัดหญ้านะครับ รอบเลยนะครับ ทั้งสามลูกนะครับ เดี๋ยวผมพาเดินชมทีละลูกนะครับ เริ่มจากตรงกลางตรงนี้ก่อนนะครับ พอขึ้นมาเป็นชานพัก สี่สิบ เซนนะครับ เราก็จะมี step ขั้นบันไดนะครับ ขึ้นมาอีก step หนึ่ง อันเนี้ยจากตรงนั้นขึ้นมาถึงตรงนี้ ตรงนี้จะสูงขึ้นอีก แปดสิบ เซนนะครับ จาก หกสิบ เซนขึ้นมาบวกตรงนี้เป็น แปดสิบ ตรงนี้ก็จะมีชานพักเหมือนกันนะครับ แบบที่เขาออกแบบไว้เนี่ยให้มีชานพักตรงนี้กว้างประมาณ หกสิบ เซน ก็เพื่อเป็นพื้นที่สำหรับเดินตัดหญ้านะครับ ทำสวนดูแล service ข้างบนตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ขึ้นไปอีก หกสิบ เซนนะครับ ขึ้นไปอีก หกสิบ เซน รวมทั้งหมดความสูงของโคกตัวนี้นะครับ จะอยู่ที่ทั้งหมด สอง เมตรนะครับ เราทำการปั้นเป็นภูเขาแบบนี้ทั้งหมด สาม ลูกนะครับ มีลูกเล็กซ้ายลูกขวานะครับ แล้วก็ตรงกลางเนี่ยจะเป็นลูกใหญ่นะครับ บริเวณทั้งหมดเนี่ยลูกค้าจะทำการปลูกหญ้าแล้วก็ปลูกต้นไม้ต่อไปในอนาคตนะครับ เพื่อจัดบริเวณตรงนี้ให้มีวิวทิวทัศน์สวยมากขึ้นนะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะให้ดูในเรื่องขององศา slope นิดหนึ่งนะครับ อันนี้นะครับเป็นแบบที่คุณ A นะครับ เดี๋ยวผมขึ้น เพจ Facebook คุณ เอ ไว้ให้นะครับใครที่อยากจะได้โคกแบบนี้ออกแบบแบบนี้นะครับก็ลองไปติดตามผลงานของเขานะครับของคุณ เอ นะครับอันนี้เป็นงานออกแบบของคุณ เอ นะครับหลายๆแปลงที่ผมไปทำให้นะครับก็มีทั้งที่คุณ เอ ออกแบบนะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งผลงานออกแบบเหมือนกันนะครับของคุณ เอ นะครับองศา slope ตรงนี้นะครับคุณ เอ เขาก็เป็นคนออกแบบขึ้นมานะครับทีนี้เราก็เข้ามาทำงานปรับพื้นที่ตรงนี้ slope เนี่ยจะสังเกตได้ว่าเราค่อนข้างลาดนะครับมันจะไม่ตั้งเกินไป เดี๋ยวพอเวลาลูกค้าปลูกหญ้าเนี่ยมันจะดูสวยนะครับดูสวยแล้วก็เรื่องของความชันอะไรพวกนี้แทบจะไม่มีเลยนะครับค่อนข้างที่จะนอนแล้วก็ดูดูสวยงามดูเรียบร้อยนะครับบวกกับดินเนี่ยนะครับลูกค้าซื้อเป็นหน้าดินล้วนๆเลยนะครับ ก็ต้องบอกแบบนี้ว่าดินที่เนี่ยนะครับหน้าดินมันไม่เหมือนทางภาคกลางนะครับอาจจะมองดูเหมือนมันแดงๆนะครับแดงๆดำๆหรือว่าดูเหมือนมันไม่ใช่หน้าดินนะครับแต่ว่าที่เนี่ยหน้าดินของเขาสีมันจะเป็นอย่างนี้อยู่แล้วนะครับสีของหน้าดินที่นี่นะครับก็จะเป็นสีประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมพาไปดูลูกเล็กนะครับเดี๋ยวลองไปดูลูกเล็กกันก่อนนะครับบริเวณตรงนี้นะครับมันเป็นความสูงระดับหกสิบเซนติเมตรนะครับชั้นแรกนะครับมันก็จะเป็นรอยต่อเชื่อมระหว่างลูกกลางกับลูกซ้ายลูกขวานะครับตรงนี้ก็จะเป็นทางเดินนะครับตรงนี้สูงอยู่ที่หกสิบเซนติเมตรเชื่อมมารับกับลูกเล็กนะครับตรงนี้ก็จะเป็นภูเขาลูกเล็กลูกหนึ่งนะครับ ชั้นนี้ก็จะสูงแปดสิบเซนเหมือนกันนะครับเราก็ทำ slope ขึ้นไปนะครับไม่ให้มันตั้งนะครับ slope ขึ้นไปแล้วก็สูงข้างบนอีกชั้นหนึ่งนะครับข้างบนตรงนี้ก็จะสูงอีกหกสิบเซนติเมตรนะครับยกขึ้นมานะครับแล้วก็ทำการดึง slope นะครับปรับแต่งตรงนี้นะครับสำหรับตรงนี้ จุดที่สูงตรงนี้นะครับลูกค้าจะทำการปลูกต้นไม้นะครับข้างบนตรงนี้นะครับบริเวณรอบๆก็จะปลูกหญ้าแล้วก็อาจจะแซมไปด้วยไม้ดอกไม้ประดับต่างๆนะครับบริเวณรอบๆตรงนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นลูกเล็กอีกหนึ่งลูกนะครับเดี๋ยวพาไปดูลูกเล็กอีกลูกหนึ่งด้านริมทางนู้นนะครับบริเวณตรงนี้นะครับชั้นแรกอย่างที่บอกนะครับว่าเราสูงขึ้นมาก่อนหกสิบเซนติเมตรแล้วเรามีทางเดินตรงนี้ประมาณสี่สิบเซนนะครับตอนแรกผมก็ยังคิดอยู่ว่ามันจะแคบไปไหมนะครับแต่ว่าพอลองเดินแล้วเนี่ยโอเคเลยนะครับเดินได้สบายไม่ได้รู้สึกว่ามันแคบหรืออึดอัดนะครับเดินได้นะครับเวลาที่ปลูกหญ้าไปแล้วต้องการตัดหญ้าเนี่ยผมมองว่าเดินได้สบายๆนะครับก็สามารถเดินตัดหญ้าบริเวณทางนี้ได้เลยนะครับตรงนี้ก็จะเป็นสนามหญ้าต่อไปนะครับอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งลูกนะครับเป็นลูกเล็กเหมือนกันนะครับคล้ายๆกับลูกนู้นเลยเท่ากันเลยนะครับ ก็สูงขึ้นมาอันนี้นะครับอีกแปดสิบเซนนะครับแล้วก็ชั้นบนอีกหกสิบเซนนะครับรวมทั้งหมดเนี่ยมันจะสูงทั้งหมดสองเมตรนะครับเพื่อที่จะรับกับแนวรั้วของลูกค้านะครับแนวรั้วของลูกค้านะครับแล้วก็ด้านหลังของผมนะครับเดี๋ยวผมพาขึ้นดูตรงนี้ดีกว่านะครับจะเห็นได้เลยนะครับว่าด้านหลังตรงนี้นะครับ จะเป็นภูเขานะครับ เขาอันนี้ก็คือเขาใหญ่นะครับ วิวสวยมากๆนะครับ เป็นธรรมชาตินะครับ แล้วจุดที่เรายืนตรงนี้มันสูงถึงสองเมตรนะครับทำให้เราสามารถมองเห็นวิวทิวทัศน์รอบๆตรงนี้ได้เลยนะครับ บรรยากาศสวยมากนะครับ บรรยากาศดีมากนะครับ แล้วก็รู้สึกร่มรื่นนะครับ รู้สึกว่าช่วงเย็นๆเนี่ยนะครับ เวลาเราเวลาเรามาเดินหรือขึ้นมาอยู่ข้างบนเนี่ย อากาศมันไม่ร้อนนะครับ แล้วก็ลมพัดมาเนี่ยรู้สึกเลยว่าเย็นสบายนะครับ ก็สำหรับท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับ ที่ทางเพจ Facebook โชคเหลืองวิไลแมคโครนะครับ หรือจะ เข้ามาพูดคุยกับเราได้ที่ทางบริษัทของเรานะครับ เดี๋ยวผมขึ้น location ให้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ